อย่าขยับ
กล้องแล้วพี่ชิปตั้งไม่ได้
ไอ้
ปาตั้งใจจะอยู่อย่างสงบปาตั้งใจจะอยู่อย่างสงบปาไม่เกี่ยวกับพี่ไทยแล้ว
นี่เธอที่เธอไปกับฉันเหรอ
หน้าเธอแหละ
เอาเลยพี่โรจน์
ถ้าไม่อยากนั่งตากยุงนะ
ให้มันพี่โรจน์เดินให้มันกระจาย ฟื้นไปเลย ฟื้นไปเลย เดินไล่ฟื้นไปเลยพี่ พอเดี๋ยวให้โอมาสมทบก็พอดี
ผีเสื้อ ผีเสื้อ เฮ้ยจะบินไปไหนเราก็เป็นผีเสื้อนะเราก็บินได้เหมือน
วิ่งไปไหนของเธอเนี่ย
ดู
เมาแล้วเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย
Oh my god!
ถอนหายใจนิดนึงแล้วพลิกตัวมา พอพลิกตัวมาเนี่ยหน้าหน้าเราก็มาใกล้น้อง
พลิกตัวมาปุ๊บ
เพื่อนเปิดไปเลย
แล้วยังไงต่อ
ยุงตายคนตาย
เพลง
แล้ว
หันมาแต่ยังอยู่ห่างๆอ่ะชิหันหันหน้าออกมาแต่อยู่ห่าง
หันมาแรกหันเลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ จะให้ฉันคุยกับหลังเธอ
ให้ฉันคุยกับหลังเธอหรือไง
ก็เลยยอมหันมา
ต้องขยับหน้าเข้าใกล้
ขยับถอยก็เลยโอบเอววางไว้ อย่าขยับ
โอ้ย เจ็บว่ะ
พี่ชิปหากล้องแล้วพี่ชิปตั้งไม่ได้
เดี๋ยวจะไปนอนที่ไหนก่อน จะไปนอนที่ไหน
อ่ะเออว่ะจะไปนอนที่ไหน
คืนเธอแอบหนีไป
คืนเธอแอบหนีไป ฉันได้ขายหน้าคนทั้งไร่พอดี
ล็อกแค่แขนอีกดูเยอะไปเนี่ย ล็อกจับล็อกแขนก็ถือคนละเออของแขนไว้แล้วอีกมือนึงจับมือปลาด้วยล็อกแขนข้างนั้นแล้วจับ
อย่างนี้เหรอ
ได้ไหมจับมืออีกล็อกแขนข้างหนึ่งแล้วจับมืออีกข้างหนึ่งเป็นไง
ล็อกแขนข้างหนึ่ง
อีกเงี้ยอีกอันมือจับเงี้ยแขนซ้ายล็อกท้องไว้
ซ้ายล็อกท้องไว้
มันหักคาปะหักคาข้างใน
ผู้ชายก็มาอยู่เลยเคยได้ยินไหมกอบเกี่ยว เหมือนพี่เหรอ ไม่หรอก ก็นี่ไงด่าชัดเลย
ไว้สามเทพ ด้วยสองเด้ง
ว่าผมปะ ขอแอร์เอ็กให้หน่อย
ด้วยสองเด้ง
อ่าได้
โทษนะคะเรารักกันนู่นนี่นั่นเออ
ห้าสี่สามสอง
พี่ไทยเลิกปิดบังความรู้สึกของตัวเองเถอะนะคะซึ่งปิ่นมอบให้พี่และพี่ก็รับมันไว้ มันหมายถึงว่าพี่ก็รู้สึกเหมือนกับปิ่น ขอแทนใจ
มาให้เพื่อนระวังมันลอย
เนาะ สามสองหยอกกันควักน้ำใส่ไม่ต้องควักแรงแล้วหลบมั่งควักมั่ง เอ็กก็หลบมั่งอะไรเงี้ย อ่ะลองทำท่าก่อนเนาะอย่าเพิ่งโดนน้ำหลังหน่อยหนีอ่ะ หันหน้าไปอีกหยอกหยอก ร้องกันมาเลยแบกร้อยพี่ดูหน่อย
อ้าวพี่โอ้
ไม่เก่งอยู่คนเดียวเลยวะ
เอออย่างนี้แหละพระเอก
มีคนขโมยเงินเดือนกับค่าแรงคนงานไป
ต้องเป็นคุณปาฮนะ
ในที่สุดเธอก็หักหลังฉันชนะทาน
หยุดพูดได้แล้วหยุดดูถูกผมสักทีโอ้ย พ่อพ่อ
แม่ครับสวัสดีครับ